สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน รู้แล้วสินสอดงานแต่งเจนนี่ยิวเช้านี้ หลังจากประกาศข่าวเซอร์ไพรส์เรื่องกำลังมีลูกและเตรียมมีข่าวดี plan แต่งงานกันวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ล่าสุดคู่ของนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับแฟนหนุ่มตำรวจยิว ฉัตรมงคลได้ควงคู่กันไปถ่ายพรีเวดดิ้งเรียบร้อยโดยล่าสุด เฟซบุ๊ก โบโบสตูดิโอได้เผยคลิปสั้นๆเป็นเบื้องหลังการถ่ายพรีเวดดิ้งของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับยิว ฉัตรมงคลท่ามกลางสายฝนมาให้แฟนๆได้ชมกันกับโมเมนต์สุดสวีทของว่าที่บ่าวสาวที่โอบกอดส่งสายตาหวานฉ่ำเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักให้แก่กันล่าสุดวันนี้เจนนี่ยิวได้เข้าพิธีแต่งงานแล้วครับต้องบอกเลยว่าเจนนี่มาในชุดไทยน่ารักและสวยมากจริงๆโดยหลายคนสงสัยว่าสินสอดเจนนี่ยิวนั้นเท่าไหร่วันนี้เราก็ได้รู้แล้วนั่นเองซึ่งมีเงินสดหนึ่งล้านสองแสนแหวนเพชรสองวงและยังมีทองคำอีกหลายเส้นนั่นเองครับอย่างไรทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ